มาแล้วครับคลิปที่สองของมินิคอนเสิร์ตต้อม เรนโบว์ที่บ้านสวนเจ็ดยอด เป็นอย่างไรสนุกไหม เชิญรับฟังได้แล้วครับ
เรื่อยมา มีคนร้องได้ด้วยเหรอ แต่ดวงใจเธอนั้นล่ะ ไม่เหลือ เวลา ให้กับฉันเพียงเสี้ยววินาที ปล่อยให้ชายอย่างฉัน เฝ้าเพ้อลำพัง โอ้ดวงใจฉันพังแต่ฝันถึงรักที่พันผ่านมา เมื่อคำหนึ่งความหลังอยากหยุดยั้ง เวลา ถ้ารักฉันฉันเศร้าหนักหนา ไรวาสนารักเธอเอาครับ สวรรค์ เป็นใจ ให้ฉันมาพบ ที่ช่างสุดช้ำทำไม มองฟ้ามืดมิด ยิ่งปวดร้าว หรือไทย เหตุใดดวงใจไม่คลาย รักเธอ ขอกราบเลยนะฮะ กราบน้ำใจทุกคนที่ยังจำเพลงนี้ได้ มันคืออัลบั้มชุดแรก ในนามของเรนโบว์ชื่อไหม เพลงลา ลาครับลาอะไรนะที่ร้องได้ ลาจากเธอ ร้องอ่ะร้องได้แต่บางทีจำเนื้อเพลงไม่ได้จำชื่อเพลงไม่ได้ลาจากเธอนี่เป็นเพลงที่ผมไม่ได้ร้องเลยนะเป็นเพลงแรกตัวเองเกิดไม่ทันไม่ต้องทำหน้างงเลยเกิดไม่ทันแน่นอนอ่าตั้งแต่ปีสองแปดสองเก้าอะไรประมาณนี้โอ้โหยาวนานมากขอบคุณครับที่ยังจำได้นี่คืออะไรครับ โอ้ ของ โอ้กระเป๋าถือโอ้โหน่ารักมากขอเก็บไว้เลยนะฮะขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับ ขอกินน้ำก่อนขอกินน้ำก่อน ขอเพลงกันมาเยอะเลยขอมาเพลงมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อู้ดูจดหมายฉบับสุดท้ายนี่เยอะจังเลย อ่ะ ใครอยากฟังจดหมายฉบับสุดท้ายครับ แต่ว่าเป็นแฟนเพลงเรนโบว์ตัวจริงนะ เพลงนี้เป็นเป็นเพลงเวอร์ชั่นใครรู้จักความในใจใช่ไหมรู้จักความในใจก็ต้องรู้จักเพลงนี้เพราะว่ามันคือเวอร์ชั่นสองของความในใจ มันมันมันเพลงเศร้าๆอ่ะ พอร้องทีละทีไรเราก็ ต้องต้องดูดูแขกหน่อยนะว่ากลัวจะหลับหลับไปคาโต๊ะนี่อย่างที่ต้อมเคยบอกแหละมันเศร้าแต่เพลงของต้อมก็คือจุดเด่นคือในยุคนั้นก็คือเพลงเศร้านะครับเพราะฉะนั้นอยากใครอยากฟังครับปรบมือหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังทันทีเดี๋ยวนี้เลยนะครับจดหมายฉบับสุดท้ายตามคำขู่ครับ จดหมายขอต้อมมาไม่ต่ำกว่าสามฉบับเนี่ยจดหมายฉบับสุดท้ายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอมาได้นะครับขอมาได้ แบบครอบครัวแบบพี่แบบน้องนะฮะไม่ต้องเกรงใจกันละนะครับอยากได้เพลงเพลงไหนก็เขียนใส่กระดาษมาได้นะฮะ ความรักเราเคยมัน คำสัญญากันจากใจซึ้งในความรัก ใจสัมพันธ์ไม่เสื่อมคลาย แต่นานไปนั้น ดังเธอใจร้าย กลับทำลายหัวใจ ไม่คืนมา ใจฉันเกินทนได้ หากอยากพบใครเคียงคู่เธอเห็นเธอมีรัก จะไปแสนไกลไม่อยากเจอ แต่จงจำไว้ ว่าดวงใจเธอ ยังรักเธอ คนเดียวไม่เปลี่ยนแปลงจะกลับมาหา เสี้ยวเวลาที่เคยรักครั้งมีเรา รักซึ้งตรึงอุรา จะบอกเธอ ให้เธอได้รู้ ใจนี้ว่ายังมีเธออยู่ทุกครา ความรักยังคงมั่นฝากคำรักจริงในจดหมาย ขอเธอเพียงรู้จะมีรักเธอไม่เสื่อมคลาย ฝากเป็นรอยรัก สลักเป็นความหมาย หากตัวตายรักยังไม่คลายแต่เธอ จริงๆแล้วเพลงเหล่านี้คือเพลงที่ทุกๆคน มีความรู้สึกนะครับ โหยหา เพราะว่าในช่วงนั้นมันใหญ่มากสำหรับเพลงนี้ใช่ไหมพี่พรพี่พรร้องดังร้องได้ทุกเพลงเลยผมจะดูว่ามีเพลงไหนที่พี่พรร้องไม่ได้นะ ใจฉันเกินทนได้ หากยามพบใครเคียงคู่เธอเห็นเธอมีรัก จะไปแสนไกลไม่อยากเจอ แต่จงจำไว้ ฝากดวงใจเธอ ยังรักเธอ คนเดียวไม่เปลี่ยนแปลง จะกลับมาหา เสียเวลาที่เคยรักครั้งมีเรา รักซึ้งตรึงอุราช่วยหน่อยดังๆได้ไหม จะบอกเธอ ให้เธอได้ใจนี้ เธออยู่ ความรักยังคงมั่นฝากคำรักจริงในจดหมายขอเธอเพียงรู้ จิตนี้รักเธอไม่เสื่อมคลาย ฝากเป็นรอยรัก สลักเป็นความหมาย หากตัวตายรักยังไม่คลายต่อเธอสุดท้ายครับเลือดแห่งความรัก สลักเป็นความหมาย หากตัวตายรักยังไม่คลายต่อเธอ ยี่สิบเอ็ดปี อายุต้อมเรนโบว์ช่วงนั้นนะ ใครเคยไปดูบ้างคอนเสิร์ตต้อมเรนโบว์ แน่นอน กลุ่มสีเสื้อสีแดงนั่นน่ะเลือดหมูนั่นน่ะ ร้องได้ทุกเพลงเลยอ่ะน่ารักมาก อยากให้รู้ใจจากอะไรเนี่ยมาจากสต็อกโฮล์มสวีเดน ตรงไหน ตรงไหนเอ่ย โต๊ะไหนครับโต๊ะไหนครับสต็อกโฮล์มครับอ๋อโต๊ะนู้นนะครับ เมืองหลวงก็คือสต็อกโฮล์ม ผมเคยไปครั้งเดียวเอง นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านะครับผมก็จะไปเฉียดเฉียดแถวๆนั้นนะฝรั่งเศส แต่ถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวนะที่สต็อกโฮล์มอย่าลืมเจอหน้าต้อมอย่าลืมทักทายนะต้อนรับนะ นะครับเหมือนเดิมครอบครัวเดียวกันนะครับสต็อกโฮล์มน่ารักมากให้การต้อนรับมากวันนั้นผมจำได้ว่าผมมาเล่นครั้งหนึ่งในฮอลล์ที่ใหญ่มากคนแน่นล้นออกไปข้างนอกเลยนะฮะ
กับเอฟซีต้อมเรนโบว์ในที่นี้
วันนั้นมีความสุข ทุกทุกท่านเลยนะครับบัวแล้งน้ำครับ เหมือนเดิมนะ ร้องไปด้วยกันคลอไปด้วยกันครับ บรรยากาศที่บ้านสวนเจ็ดยอดนี้จะได้อบอุ่นยิ่งยิ่งขึ้นไป มอบเพลงนี้ให้นะครับ สู้ๆครับนักต่อสู้ทุกคน เราผ่านพ้นไปด้วยกันเราต่อสู้ไปด้วยกันครับ บัวแรงน้ำครับ คนเราต้องมีหัวใจ ต้องมีเลือดเนื้อข้างในต้องมีความดีคู่กายต้องมีความหมายในตัวเองอดีตที่เคยผ่านมาเราคงต้องผ่านพ้นไป จะดีหรือเลวอย่างไร ขึ้นอยู่กับใจ เราเอ ว่าไงครับ กระเสือกกระสน ดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้ายก็ลืมให้ลง มีเพียงพรุ่งนี้เรื่องเก่าๆก็ปลง ด้วยใจซื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มี รากใบ คงมองไม่สวยเท่าไร ถ้าบัวแล้งน้ำแห้งตายไม่เหลือความหมายชวนมองคนเราก็คงเหมือนกันนึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่หลงลืมว่าเคยเป็นใครสุดท้ายก็บัว ขอบคุณครับ สำหรับกำลังใจทุกๆคนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมอบความกำลังใจให้แก่กันนะครับคนที่อยู่ข้างๆกันแหละมาด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วเราผ่านพ้นวิกฤตวิกฤตใหญ่แค่ไหนเราก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ขอบคุณมากทุกๆคน เดี๋ยวนักต่อสู้ทุกคนร้องท่อนนี้ดังๆไปพร้อมกับต้อมเรนโบว์นะครับกระเสือกกระสนนะดังๆพร้อมกันนะครับขอฟังเสียงดังๆท่อนนี้ครับ อ้าว กระเสือก ดิน กันไป อ้าวก่อนเคย ก็ลืม มีเพียง เรื่องเก่าๆด้วยใจเสื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มี รากใบคงมองไม่สวยเท่าไรถ้าบัวแล้งน้ำแห้งตายไม่เหลือความหมายที่ชวนมองคนเราก็คง เหมือนกันนึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่หลงลืมว่าเคยเป็นใครสุดท้ายก็ แล้งน้ำ สุดยอดครับ ปรบมือให้นักต่อสู้ทุกคน ไม่ใช่ เดี๋ยวนะทุกคน มาตามธรรมเนียมก็เล่นกีตาร์กันสักหน่อย จริงๆมันก็ร้องไปหยุดไปนะ พักไป <laughs> สบายๆนะฮะ เพลงนี้ขอครับขอมาครับ เมื่อกี้จดหมายบทสุดท้ายก็ขอ อ่าบัวแล้งน้ำก็ขอ เพลงต่อไปที่ขอเนี่ย เป็นเพลงของเรนโบว์ครับ ผลงานของเรนโบว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาวอะไรแถวนี้นะ บอกให้นอนกลางวันเวลาดูคอนเสิร์ตต้องเรนโบว์ต้องนอนกลางวันก่อน ไม่นอนกลางวันคนละ ค่อยๆเป็นค่อยไป มีแฟนเพลงเรนโบว์บ้างหรือเปล่าครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหม มาทวงถามหน่อย คอนเสิร์ตต้อมเรนโบว์ยุคแรกๆอ่ะที่มาเล่นที่ศาลากลางหรือว่าอะไรเงี้ยเสียงกรี๊ดดังกว่านี้นะ เขายังไม่บอกให้กรี๊ดเลยเก็บเสียงไว้ก่อนดิ นับหนึ่งถึงสามตัวเอง เออที่เราเคยเคยเคยเล่นกันอะนะบนเวทีอะ เอาเอาเป็นว่าย้อนอดีตไปเมื่อสามสิบกว่าปี ไม่ต้องรู้เลยทีเดี๋ยวมันมาเล่นที่นี่เลยอ่ะโอ้โหคนเยอะมาก ขอเดี๋ยวเดี๋ยว ชูมือขึ้นก่อนก่อนจะสัญลักษณ์เรนโบว์มาเลย อันนั้นอันนั้นอันนั้นเอ่อ คาราบาวแล้วเพ่คาราบาวแล้ว คาราบาวขอร้องขอร้องไม่ไม่ต้องมาแบบนี้ พีเอสคาราบาวแล้วน่ะ เอาเอาแบบเรนโบว์ครับแบบว่าน่ารักน่ารักตัวเองจับจ๋าจับจ๋าแล้วเราเข้าชูมาหน่อยชูชูมาหน่อยชูมาให้เห็นหน่อยให้ชื่นใจหน่อยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย ถ้านั่นนับหนึ่งถึงสามแล้วที่เราเลยเล่นกันแล้วเสียงกรี๊ดดังๆเลยนะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ข้างหลังพร้อมหรือยัง โอ้โหบรรยากาศสามสิบกว่าปีมาเลยนี่เนี่ยแต่ว่าเสียงกรี๊ดต้องได้ให้ได้ขนาดนั้นเลยนะ นะย้อนอดีตเลยนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เสียงมันทุ้มเหมือนมันไม่ได้แหลมเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็ชื่นใจแล้วแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคน ที่เป็นแฟน เอฟ ซี ของของต้อมนะฮะเรนโบว์เดี๋ยวลูกวงเรนโบว์วงวงต่างจังหวัดที่เราไปลุยกันนะฮะ ต้อมเองก็ลุยตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่อิทานินเนี่ย อิทานินก็ไปสโลกีตาร์ให้วงอิทานินก่อนนะฮะในชุดที่สี่ของอิทานินมันก็มีพวกเพลงอะไรรู้จักอิทานินไหมเอ่ย ฮะ สวรรค์เป็นใจใช่ไหมลองลองอย่างเดียวเดี๋ยว ฉันพบเธอวันนั้นดังสวรรค์เป็นใจสุขฤทธิ์ จริงเหรอ เขาเลยรู้อายุเลยพวกเธอ เอาเพลงนี้ก่อนเอามันใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึง อ่าพอพออิทานินเขาเขาแยกวงนะครับก็มาตั้งใหม่ก็เป็นเรนโบว์เพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเพลงสุดยอดของเรนโบว์เลยนะครับเรามาฟังกันเพลงนี้อยากจะบอกว่าใครที่เป็นแฟนเรนโบว์แล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆได้เลยนะครับผมมาเล่นที่นี่ผมเล่นเพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับเล่นที่เชียงใหม่นี้มอบให้สำหรับ เอฟ ซี ที่เชียงใหม่ที่รักทุกท่านครับอยากให้รู้ใจครับ กี่ครั้งแล้วรักนั้นลาจากลาจากเธอทิ้งไว้ให้ราวราน ใครคอยดูแล และปลอบขวัญ แต่เธอนานวันก็ให้เหมือนเดิม เธอเคยคิดไหมใครที่คอยห่วงยามถูกลวงดวงใจจนช้ำตรม ยามเธอเจ็บปวดและเธอคืนคม ฉันตรอมตรมกว่าเธอรู้หรือไม่ ว่าไงครับ อยากเพียงให้รู้ใจ ฉันมีสิ่งแอบไปและฝัน เรื่องรักไว้แสนนานนับวันวันเธอจะจากฉันไป อยากเพียงให้รู้ใจดูในสิ่งแอบไปและฝัน รับรักไว้ลบรอยแผลนั้นฝากดวงใจกันเอ้าสักวันเธอคงจะรู้ดี กี่ครั้งแล้วรักนั้นลา จางลาจากเธอทิ้งไว้ให้ราวราง ใครคอยดูแล เธอปลอบขวัญ คอยเธอนานวันรอให้เหมือนเดิม เธอเคยคิดไหมใครที่คอยห่วงยามหนักหน่วงดวงใจจนช้ำตรม ยามเธอเจ็บปวดและเธอคืนคม ฉันตรอมตรมกว่าเธอ รู้หรือไม่ อยากเพียงให้รู้ใจ ฉันมีสิ่งแอบใฝ่และฝัน เก็บรักไว้แสนนานนับวันวันเธอจะจากฉันไป อยากเพียงให้รู้ใจ รู้ในสิ่งแอบใฝ่และฝัน รับรักไว้รับรอยแผลนั้นฝากใจกัน สักวันเธอคงจะรู้ดี โอ้อยากเพียงให้รู้ใจ ฉันมีสิ่งแอบใฝ่และฝัน รับรักไว้รับรอยแผลนั้นวันเธอจะจากฉันไป อยากเพียงให้รู้ใจ รู้ในสิ่งแอบใฝ่และฝัน รับรัก ดูใจกันฟังเสียงหน่อยนะวันเธอคงจะรู้ดีท่อนนี้พร้อมกันครับเอ้า อยากเพียง ฉันมีสิ่ง รับรักไว้ วันเธอจะจากฉันไป อยาก รู้ในสิ่ง สุดท้ายครับ รับรักไว้รับรอยแผลนั้นฝากใจกัน สักวันเธอคงจะรู้ดี ฝากดูใจกัน สักวันเธอคงจะรู้ดี ชอบไหมครับ ถ้าชอบหนึ่งสองสาม <laughs> วันนี้ต้อมเรโมดีใจจังเลยมีตังค์ใช้แล้วโอ้โหดีใจจังเลย <laughs> ขอเพลงอะไรมาเดี๋ยวก่อน อ่าความในใจเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวตัวเองจะมายึกยักยึกยักที่ต้องนะเก็บไว้ใส่กระเป๋าก่อนไม่ได้นะครับ อ้าว เอา สาวกเรนโบว์ที่รักทุกท่านเมื่อฟังเพลงหวานๆซึ้งๆแล้วมันก็จะมีเพลงกลางๆหน่อยนึงนะครับ ตอนช่วงปลายๆของเรนโบว์ก่อนที่จะแตกวงอ่ะ อัลบั้มชุดที่แปดชุดท้ายๆแหละ ก็ก็จะทำเพลงอะไรที่ตามใจตัวเองหน่อยก็จะมีเสียงกีตาร์กรีดๆหน่อยนะลองมาดูนะว่าเพลงนี้ทุกคนจะจำกันได้หรือเปล่านะครับร้องคลอกันไปด้วยกันนะครับเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มชุดที่แปดชุดท้ายๆก่อนที่จะสลายวงกันไปนะครับสำหรับแฟนเพลงที่ขอเพลงนี้มาครับสองฉบับที่ขอมาไม่เล่นก็ไม่ได้เพลงนี้ชื่อว่า ยังหวังครับ พร้อมไหมครับ ขอกินน้ำก่อนได้ไหม ต้องขอเพลงยากแน่นอนเลยเนี่ยเนี่ย ใจเดียวจริงเหรอ เสียงเราเสียงกีตาร์เรามีแต่ที่โทชั่นทำไงดีเนี่ย ขอเพลงใจเดียวมาเอาเอาสักนิดหนึ่งไหม จริงเหรอ มันเป็นเพลงของเด็กมหาวิทยาลัยยุคนั้นเลยใช่ไหม เรียนเรียนที่ไหนฮะ ไม่มีใจจะไป รักใครอื่น เก็บใจเดียวให้เธอ ล้างใจไม่ยอมเปลี่ยน จะเจ็บจะทุกข์จะขอวนเวียน ขอเพียง ฝันต่อไป ไม่ได้เอาดนตรีมาสิ ไม่เป็นไรเนาะ อีกรอบหนึ่งนะไม่มีใจจะไป รักใครอื่น เก็บใจเดียวให้เธอ จะเจ็บจะทุกข์จะขอวนเวียน ขอเพียง หนึ่งสองสามฝัน ต่อไป มาไหมครับ พร้อมหรือยังทุกทุกคน ขอเสียงคนพร้อมหน่อยได้ไหม พร้อมที่จะสนุกหรือยัง พร้อมที่จะย้ายออกหรือเปล่าเนี่ยบ้านข้างๆเนี่ยไม่ใช่ครับ ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกลัววันนี้ขอวันหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีความสุขร่วมกันเพราะฉะนั้นผมจะมีเพลงที่มันหนุกหนานมากขึ้นนั่นแหละบรรยากาศมันจะเป็นแบบในสไตล์ของ Rainbow ก่อนเพลงหลายๆเพลงมันจะเป็นเพลงแบบผสมลูกทุ่ง นิดนึงสตริงนิดนึงเป็นการดีไซน์เพลงในยุคสมัย Rainbow ยุคก่อนนะที่เราอยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ออกออกแบบต่างจังหวัดต่างจังหวัดเล็กน้อยซึ่งทุกวันนี้มันมันไปตรงกับอะไรนะ เอ่อรำวงย้อนยุคอะโจ๊ะชิงชิงโจ๊ะชิงชิงเอาลองดูนะว่าจังหวะของเรนโบว์มันจะเป็นยังไงนะครับเรามาทบทวนกันคิดว่าหลายๆคนคงจะรู้จักแหละเพลงนี้ชื่อว่าเออก็ใช่เต้นกันหน่อยนะ
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ